สวัสดีครับ ผมนายอดุลบุตรศรี เกิดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2504 ที่อำเภอบ้านไผ่ เป็นลูกของคุณพ่อบุญมี และแม่วิเชียรบุตรศรี การศึกษา ชั้นประถมศึกษา เรียนที่โรงเรียนกรุณาศึกษา และก็มาต่อที่โรงเรียน บ้านไผ่ประถมศึกษาหรือขก10เสร็จจากประถมศึกษาตอนปลายก็มาที่โรงเรียนขก5หรือโรงเรียนบ้านไผ่ จากขก5ก็ไปต่อที่ โรงเรียนกันทรารมชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและไปต่อวิทยาลัยพละศึกษาที่จังหวัดศรีสะเกษ หลังจากนั้นผมก็มา สอบบรรจุได้ที่ โรงเรียนพระยืนวิทยาคาร และก็ได้ทำการศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ที่ วิทยาลัยครูเลย จากนั้นก็ไป ทำการศึกษาต่อที่ปริญญาโท ที่ม.อีสานนะครับ ประวัติรับราชการนะครับเริ่มรับราชการวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2527 จนถึงปัจจุบันครับที่โรงเรียนพระยืนวิทยาคารครับผมคติประจำใจนะครับว่ากตัญญูตอบแทน บุพการีของเราให้ดีที่สุดและก็จะเป็นเกาะตัวนั้นจะเป็นเกาะกำบังเป็นโล่คุ้มครองเราให้เราครองตนครองเรือน ครองการหน้าที่การงานได้ตลอดไปครับความภาคภูมิใจในการทำงานนะครับผม ได้รับโอกาส ที่ได้รับเลื่อนขั้น ขึ้นไประดับขั้นชำนาญการพิเศษครับ ด้านครอบครัวนะครับผม ได้แต่งงานเมื่อปีพ.ศ. 2534 แล้วก็มีบุตรสาวคนหนึ่งครับ คุณครูรุ่นน้องนะครับถ้า การทำงานคือเราทำให้มันเป็นปัจจุบัน และเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา ท่านจะทำงาน แล้วก็มีเพื่อนที่ดีนะครับให้โอกาสเพื่อน ไว้วางใจในเพื่อน ท่านจะ เป็นผู้ที่ทำงานประสบผลสำเร็จมีความสุขในการทำงานครับ ความรู้สึกที่มีต่ออบจ.นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านนายกมากครับแต่ก่อนผมเคย ร่วม ลุยกับท่าน นายกมาโดยตลอดเพราะว่าแต่ก่อนท่านเคยเป็นสจ.อยู่ที่นี่3 สมัย เราก็ลุยกันตั้งแต่ปี 27 จนท่านได้เข้าไปสู่ในวงการการเมืองท้องถิ่น เราก็เริ่มห่างเหินแต่ว่าผม ได้มาสังเกตได้มา วิเคราะห์แล้วว่าการดำเนินงานของท่านเนี่ยน่านับถือมาก น่าสรรเสริญมาก มีน้อยมากนะครับอบจ.จังหวัดต่างๆที่จะเทียบเท่าอบจ.ขอนแก่นได้ที่เรามาเป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ชีวิตหลังเกษียณคือผม เริ่มทำการเกษตรนะครับผมไปขุดบ่อไว้7 บ่อบ่อละประมาณ2 ไร่ แล้วก็เริ่มที่จะ นำ ควายเผือกนะครับ มาเลี้ยงแล้วก็เริ่มให้ผลแล้วนะครับประมาณปีใหม่ถ้าพี่น้องแฟนเพลงอยากมาชมแล้วมากินน้องควายเป็นนะครับก็ ครับเรียนเชิญนะครับผม